ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ช่างส้วมในตำนานนะครับ จากเพจคลินิกห้องน้ำนะฮะ แล้วก็ช่อง YouTube นะฮะ หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการนะครับ โอเค วันนี้นะฮะ เราจะมาแนะนำแล้วก็สาธิตนะฮะ วิธีการปรับเพิ่มระดับน้ำในแทงหม้อน้ำนะโอเค สาเหตุที่เราปรับเพิ่มระดับน้ำเพราะอะไรทำไมถึงต้องปรับนะเพราะว่าบางทีนะฮะ ค่าจากโรงงานที่เขาตั้งมาเนี่ยเขาตั้งมาเป็นแบบประหยัดน้ำใช้น้ำประมาณ4 ลิตรถึง 4.5 ลิตรนะฮะแต่สภาพการใช้งานจริงๆนะปริมาณน้ำที่เขาปรับค่ามาจากโรงงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยแล้วทำให้เวลาฟลัชชักโครกเนี่ย มันไม่เกลี้ยงนะฮะมีเศษมีกากเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะทำการปรับเพิ่มระดับน้ำนะฮะ จาก 4.5 ลิตร อาจจะเพิ่มมาให้มันเป็นสัก 5 ลิตรถึง 6 ลิตรโดยประมาณนะฮะโอเค วิธีการปรับแบบไหนยังไง เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราต้องกดชักโครกก่อนนะฮะ กดแล้วก็ปิดวาล์ว วิธีการปรับเพิ่มระดับน้ำนะฮะ ก่อนอื่นเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะฮะว่าชักโครกอะไหล่ชักโครก มี ส่วนประกอบอะไรบ้างที่อยู่ในแทงหม้อน้ำนะโอเคอะไหล่ชักโครกส่วนสำคัญหลักๆมีอยู่2อย่างนะก็คือนี่ตัวนี้นะฮะตัวเนี้ยเราจะเรียกมันว่าชุดทางน้ำเข้านะฮะ ชุดทางน้ำเข้าทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ในการเอาน้ำจากท่อประปาเมนท่อประปาเนี่ยเข้ามาถึงมาเก็บไว้ในแทงหม้อน้ำนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวนี้เขาเรียกว่าชุดทางน้ำออกนะซึ่งมันจะเป็นรุ่นใหม่เป็นแบบกระบอกนะชุดทางน้ำออกทำหน้าที่ในการ เอาน้ำมาชำระล้างโถนะฮะก็คือจะมีตัวนี้เอามาล้างโถแล้วก็จะมีตัว ลูกกบเปิดปิดซีลยาง อยู่ข้างในนะฮะโอเคคราวนี้นะฮะ สิ่งที่เราจะนำเสนอคือวิธีเพื่อปรับเพิ่มระดับน้ำนะฮะโอเคถ้าชุดอะไหล่ชักโครกรุ่นใหม่นะจะเป็นแบบกระบอกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะอะไหล่จะคล้ายๆกันนะฮะแตกต่างกันที่หน้าตาและก็สีนะโอเคถ้าเป็นรุ่นนี้วิธีปรับเพิ่มระดับน้ำในแทงหม้อน้ำคือนี่ หลักๆมันก็จะมีตัวกระบอกตัวนี้เห็นไหมฮะกระบอกตัวนี้เป็นตัวคล้ายๆทุ่นนะในการที่จะ บังคับว่าน้ำถึงระดับเท่าไหร่แล้วมันจะตัดนะฮะโอเคคราวนี้เวลาเราจะปรับเพิ่มเราก็จะต้องนี่ปลดสลักล็อกกระบอกตรงนี้ก่อนนะฮะมันจะมีตัวสลักอยู่ตรงนี้นะเราใช้ห่วงแบนเนี่ยปลดมันเข้าไปแบบนี้ เนี่ยปลดเพื่อที่จะให้ตัวกระบอกลูกลอยตัวนี้มันเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงได้นะพอเราปลดระดับตรงนี้ได้เสร็จนะฮะเราก็อยากได้น้ำปริมาณเท่าไหร่แล้วก็เลื่อนลูกลอยขึ้นนะอยากได้น้ำมาก เลื่อนลูกลอยขึ้นอยากได้น้ำน้อยเลื่อนลูกลอยลงแบบนี้นะแต่เราจะปรับเพิ่มเราก็จะเลื่อนมันขึ้นเพื่อที่จะให้น้ำมันเยอะขึ้นเราก็จะปรับ เราก็จะปรับมาลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมจะสังเกตว่าลูกลอยมันก็จะยกสูงขึ้น แล้วก็น้ำที่เข้ามาในแท้งก็จะเยอะตามนะฮะโอเค พอเราปรับลูกลอยได้ลักษณะแบบนี้เสร็จ เราจะต้องทำการล็อกสลักที่เราปลดเมื่อกี้นะเพราะว่าถ้าไม่ล็อกอ่ะมันจะแรงดันน้ำมันจะดันเคลื่อนแล้วทำให้ลูกลอยไม่ทำงาน หรือว่าน้ำไม่ยอมตัดนะพอเราได้ระดับที่ต้องการเราก็ปลดล็อกแบบนี้ ปลดล็อกลักษณะแบบนี้มันก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ได้นะแล้วคราวนี้นะฮะสิ่งสำคัญคือเวลาเรายกกระบอกลูกลอยขึ้นนะฮะไอตัวแกนตัวเนี้ย มันก็จะยกตามนะพอมันยกตามเสร็จเนี่ยสิ่งที่เราเจอคือมันปิดน้ำน้ำมันจะไม่เข้าแทงนะเพราะฉะนั้นเวลาเรายกลูกลอยขึ้นเราก็ต้องทำการคลายไอตัวกระบอกตัวนี้นะคลายให้มันหย่อนลงไปให้มันคลายตัวก็คือให้มันยกขึ้นยกลงได้ที่มันทำหน้าที่ในการตักน้ำหมุนลักษณะแบบนี้ก็หมุนให้พอประมาณพอแค่ว่าให้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ลักษณะแบบนี้นะครับพอได้แบบนี้เสร็จก็เรียบร้อยเราก็เปิดน้ำเข้าแท้งแล้วก็สังเกตระดับว่ามันเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมไหมหรือว่ามันน้อยลงมากกว่าเดิมไหมนะวิธีการปรับเพิ่มก็อยู่ที่ตรงนี้นะฮะง่ายๆนะลองทำดูครับขอบคุณครับ